สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้อยู่กับผมเทพซ่าสตูดิโอเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมมาสอนทำ Photoshop ในการทำหน้าปกแคสเกมง่ายๆนะครับ หลังจากที่ part ที่แล้วเราสอนไปบ้างบางส่วน สอนสอนเรื่องแคสเกมกับ Sony Vegas ไปละ ทีนี้ถึงตอน adobe-photoshop ของเรา ถ้าใครไม่เข้าใจนะครับ ก็ไปดูที่ ช่อง YouTube ที่มีชื่อว่า The Nerd Creator นะ แล้วผมจะก๊อปลิงก์มาไว้ เนี่ยโปรโมทให้เขาด้วย ยอดวิวกูยังไม่มีเลย นะครับ โดยผมจะทำคอนเทนต์เป็นของผู้ใหญ่นะ เน้นตัวอักษรมากกว่าลวดลายนะ เพราะยังไงทำพวกนี้เด็กคงไม่ค่อยเข้ามาดูหรือเปล่า หรือเข้ามาดูก็ดีนะ พื้นหลังเหรอ ผมชอบใช้พื้นหลังสีดำนะครับ ชอบมากเลยพื้นหลังสีดำ ตัวหนังสือสีขาว เอ๊ะ เมื่อกี้ทำตามผมทันหรือเปล่า ทันเลยเนาะ อ่า ตัวหนังสือนะครับ อันดับแรกเรา สำคัญนะ หน้าปกเป็นเหมือนกับ ให้เขารู้ว่าเราทำอะไรนะครับ อันดับแรกเนี่ยเราจะต้อง พิมพ์ว่าเราทำอะไร สอน เอ้ย ไม่สอนเนี่ย แนะนำ โปรแกรม แคสเกม เบื้องต้น อ่ะ ประมาณนี้ อ่ะ แค่นี้พอ ทุย เราควรจะเพิ่มไซส์นะครับ เป็นสัก สามร้อยห้าสิบ ปั๊บ อ่ะ ใหญ่เลย ใหญ่เลย เบื้องต้น อืม ชอบสีเหลืองนะฮะ ส่วนไฟก็เอาเป็นสัก สองร้อย เล็กไปปะวะ สำหรับคนที่ไม่มีความรู้ ทางด้านนี้ นะ เริ่มได้ เริ่มได้ ที่กูมาสอนแล้วมาทำให้ดูวะเนี่ย คุณก็แค่พิมพ์เป็นส่วนมากนะครับ คุณต้องทำอะไรเป็นอะไรเยอะแยะวุ่นวาย มันต้องมีแฮชแท็ก แฮช แฮชแท็ก พื้น ไอ้สัตว์ตัวฐานอยู่ไหนวะ อ๋อ พื้นฐานเบื้อง ต้น เราไม่ควรทำสีซ้ำ เราก็น่าจะเอาเป็นสี นี่นี่นี่สีนี้สีนี้ อ่า นะครับ ประมาณนี้ ถ้าเป็นไปได้คุณก็เอารูปโปรแกรมมาแปะหน่อยก็ดี โดยผมจะ จะ ทำอย่างนี้นะครับ ไม่ได้เลย อันนี้ผมใช้เป็นของส่วนของเขาเรียกอะไรอะ ส่วนของกาลีน่านะที่ทำอย่างนี้ได้ อ่ะ เซฟเข้าไป ศูนย์ศูนย์หนึ่งเนี่ยคำน่ารักเลย อ่า ศูนย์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 สาม เดสก์ท็อป เซฟ ไหนวะ อ๋อ ได้แล้วนะครับ คุณก็กด Open มา กดไปที่ Desktop หาไฟล์ที่มีชื่อว่าศูนย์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 สาม นี่ไง ปึ๊บ มา ถ้าจะขยายรูปนะครับ กด คอนโทรล ที ภาพนี้แตก แตกที่ไหน แตกแบบยิบย่อยเลยแบบเศษผงธุลีดิน มีเพียงแค่จะ ใช่นะ ตั้งไว้ตรงไหนดีวะ ตรงนี้ดีไหม ไม่เอามันเด่นกว่าคำเรา มันต้องพื้นฐาน มันต้องอยู่ตรงพื้น อ่า นะครับ สำหรับวันนี้ก็มากันแค่ เอ้ย ยังนี่ว่าไม่ได้ ต้องกดไปที่ไฟล์นะ ไปที่อะไรเนี่ย อ่า กดตรงไหนวะ อันนี้นะ save for v อะไรสักอย่าง ผมก็ไม่เก่งภาษาอังกฤษเนอะ อันนี้ save เป็นไฟล์อะไร เป็นอันนี้ก็ได้ครับ เพื่อความแบบ ความแน่นหนาของไฟล์ แล้วโฟลเดอร์เราก็พิมพ์ตั้งชื่อเลย แคทเกม อ่า ผมก็เซฟครับ กดโอเค อ่า แค่นี้ก็เสร็จกันแล้วนะครับ สำหรับ สาม ขั้นตอนพื้นฐาน สาม part ของเรา ขอบคุณทุกท่านที่รับชมกันมาจนจบคลิปนะครับ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe หรือ Donate ทัวร์เลยให้เราได้ใต้คลิปนะครับ หรือต้องการขอเพลงคาราโอเกะก็มีแฟนเพจอยู่ใต้คลิป อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ หรือทำอะไรก็ได้ ที่คุณทำได้ในตอนนี้ อ้อ ไม่ธรรมดา